เกย์เกย์บับเบิ้ลใช่แล้วผมเป็นเกย์
จริงๆผมไม่ได้กะจะได้ท่าจาก นี่จะตึงกัมปนีนะเกิด
เข้าไปครับ
มีแต่ที่ท่าเติมที่มี
โอ้ข้าวอยู่ แหละ
ท่า
กูผักจริง
คุณจะได้ท่าทอง แล้วไม่ก็ท่าที่มันเกี่ยว
โอเคดูมื้อนี้เฮาอยู่ในนี่ตอนเซอร์ <laughs> มื้อนี้เฮาจะมาแสดงโซยังก็บ่รู้เฮาสิแบบ มาเบิ่งอ๋อบ่รู้กันมึงรัก
เฮ้ยเกอร์กูลงมาเล่น
ดูนั่นดูมึง
ใช่แล้วเคียผมก็เป็นเกย์คุณก็เป็นเกย์
ให้ แม่นแล้วบักบับโบมึงดูนี่มีเกย์หลายคนโอ้
แกงโกเลดดูมาคำหน่อยหัวมันเขียนเกได้และอีผู้หญิงกับแม่งกะลีเบิด
โอ้วันนี้โอ้ผมไม่รู้
เอาไปตะคำ
แล้วกับคนหมูกับหูกัน
ทุกคนนี่เป็นเกย์ทั้งหมดเลย
เกทั้งหมดแล้วก็เกทั้งหมดแล้วก็เกทั้งหมดเกได้ตลอดทั้งตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าแล้วเฮาสเกกัน
เกย์เกย์แล้วดูนี่ ดู
โอ้
เต็ม แล้วไฟสารมึงหาอย่างเงี้ย
กูอยู่ไซส์มันเนี่ยโอ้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 หล่นหมดเลยเอ้ยประตูโอ้
กูจะได้
โอ้มันอยู่ไซส์โอ้โอ้โอ้อยู่ไซส์โอ้โอ้โอ้มันเป็นตะยานโอ้โอ้โอ้
เต็มหน้า
โอ้ไม่นะกาเจิน
เออกูเป็นเกย์หน้าใหม่กูไม่รู้มันจะทำยังไง
เฮ้ยเคนไอตัวนี้มันมาเป็นเกย์กับพวกเราเลยเพราะถ้ามันเป็นเกย์ผมก็จะเกย์เขาเลยนี่เลย
มึงจริงนี่มึงทำ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเกย์เขากำลังเป็นมือใหม่ที่กำลังฝึกหัดเกย์อยู่เราต้อง
โอ้ไม่ผมไม่อยากเกย์ผมไม่
โอ้เพื่อนนะนักเกย์นะเพื่อนถ้ามึงไม่เกย์มึงตายอ่ะ
กู
ใช่
ภาคสองตัว โอ้ นี่กู ใส่ชุด
ว่ากินเกลือแล้วกัน
กระเท ย และกูเป็นเกย์แล้ว
มันก็
ทำไมพวกมึงจ้องกูแบบนั้นพวกมึงเป็นใครพวกมึงเป็นเกย์ใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้กูไม่รู้กันโอ้เดี๋ยวมึงมาต้องหัวหรอกเออเดี๋ยวกูสอนการเป็นเกย์ตัวพ่อเอง
ไม่
โอ้ไม่ผมไม่อยากเป็นเกย์โอ้
มา เออแล้วแบบคำมึงโหคำหยาบบ่ได้ในโลกก็เกย์เราต้องพูดคำว่าเกย์อย่างเดียวไม่ใช่คำแบบนั้นเราต้องพูดคำว่าเกย์เกย์เกย์แล้วก็เกย์ไปเรื่อยๆมึงต้องไปพูดคำว่าเกย์มึงดูนี่
มา
หรือเปล่ามันสามารถจำกัดคน
เกย์ โอ้อะไรกันเกย์ด้วย
ที่จะเข้าเซิร์ฟวีได้เลยนะ
โอ้กูแกไอ้ฮีไอ้สัตว์
ที่เขียนชื่อเพื่อนออกไป
ตี
กู
แล้วมันก็จะให้
ดตีดตีด
โอ้
คนเฉพาะที่มึง
ตีด
เข้าเซิร์ฟวีได้
โอ้พระเจ้า แล้วผม
มึงพูดแย่อะไรแบบนั้น
เกย์แบบพวกคนยังไง
โอ้ มึงพูดแย่ออกมา โอ้กูไม่รู้มึงพูดแย่ออกมาแต่กูรู้แต่ว่ามึงต้องพูดคำว่าเกย์
กูรู้มึงได้แล้วแหละ ไอ้ก็อยากได้สีฟ้าจะออก
ถึงจะถูกกฎ
สีฟ้าจะออกสีม่วง
ที่นี่
ใช่แล้ว
นะ
เดี๋ยวไปห้าบอกซูโบนะ เออได้ได้กันเออบอกคำมึงเป็นเกย์นะ
โอ้
โอ้ไม่ผมจะเป็นเกย์กัน
เออกูไม่รู้หรอกว่าใครจะเกย์ด้วย
ใช่แล้วเธอก็ต้องเป็นเกย์เหมือนไอ้ตะแก่นั่น
โอ้ เมื่อกี้มึงพูดยังไงนะ
เย่
พอง
ใส่นั่นให้เขาเกย์ที่สุด
เอาเลย
มั้ง โอ้
ไม่คนเขา
ฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจทุกอย่างโอ้ไม่ใช่
โอ้
เพราะฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วมันไม่ใช่ ไง ถึงจะเกย์ได้
โอ้ความอุบาทมาก
โอ้
ใช่
นั่นแกกู
เยี่ยมแม่ง น่าสนโอเค
อ๋อมึงอย่าไปเหยียบหน้ากากเขาเขากำลังเป็นเกย์ตัวพ่ออยู่เห็นไหมเอ้ยมึงมานี่มึงพาไปทัวร์โลกเกย์
โอ้
โอ้ไทเกอร์มึงใช้ไทเกอร์ทำไม
ดูนี่กูมีวันหย่อมเกย์นู่นนั่นตัวละครหนึ่งเกย์นู่นนั่นก็สวน
พูดได้มันก็รู้ดี นั่นไง
เออเออ
เอา โปรเฟกดอส เอาเช่นเอาโปรเฟกดอส
โอ้ใช่กูเกย์มากโอ้ใช่เลยแล้วพวกเราจะไปเกย์กันดูนี่นี่นะเขาเล่นสวนหย่อมที่เป็นเกย์แล้วก็สวนหย่อมที่เป็นเกย์แล้วก็เอื้อมในกี้เออ
เชื่อกู ไม่ได้กู
กูขอฟังไอ้งานนี้กัน
นู่นนั่น
ติดกันหมัดหนักไม่ได้
กูขอฟังกูขอฟัง
นู่นนั่นนั่นคือเกย์ทั้งหมดมึงด้วยมึงต้องเกย์ตามเขา
ต้องโปรเฟกดอสเท่านั้น ไหม
กูเริ่มหมัดหนังแม่งเลย
นี่ที่นี่ก็คือ The Gay
เพื่อดีกว่าเพื่อลดความเสี่ยง
พวกเขาไม่นิยมเข้ามาตรงนี้เพราะมันเกย์
ที่จะตาย ให้มึงใช้ตอน
เกย์ตรงนี้แบบอุบาทมาก พวกเราต้องไปเกย์ข้างใน
ให้มึงใช้ตอนโปรเฟกดอสได้
ไม่ใช่ตรงนี้ดูนี่น่ากลัวมาก
พูดไปเลยไทเกอร์ เอาระยะ
น่ากลัวไหม
โอ้สวัสดี
มึงจำระยะ
สวัสดีเคนกูจะไก่กับมึงอีก
โอ้รีบไปแล้วก่อนที่มันจะเกย์เรานั่นมัน
เอาประมาณเสา
เฮ้ยน้ำมันโดโอ้ไม่
ประมาณ
กูจะเล่นโด
เสานี้
น่าเกลียดอิวเป็นอ้วกที่เป็นเกย์จริงๆ
เอ้ผมจัดการเอง
อิว เอ้ย บ๊อบโบมึงเกย์กันไปแล้วมึงกินอ้วกของเกย์กันไปได้ไงวะ เดี๋ยวกูอยู่นี่ได้ไงกูไม่ได้รู้เลย
โอ้ใช่แล้วกูขอยืนแค้นหน่อย
มึงตายอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดียว
และกู
มึงตายอ่ะ
แล้ว เอ๊ะมึงจำเป็นเหี้ยเลยโอ้อย่าไปสนใจเขา
มึง พูดอะไรแค่
จริงไงมันไม่ได้กินมันมัน
อิว
แล้ว
กินไปได้ไงโอ้ไม่ต้องไปสนใจเขา
ดูน้ำกันยัง
วันนี้ เราจะมาเกย์กัน นี่คือเกย์
ไทเกอร์กูเพิ่งรู้เนี่ยว่ากระบองกูมาต่อยมวยเลย
ใช่ใช่เกย์
เนี่ยต่อย
ชื่อมึงเป็นมันคืออะไร แล้วกูคิดก่อนว่ากูตั้งชื่อมันยังไงโอ้ไม่เอานี่ดีกว่ากูจะ เกย์มึง
ไทเกอร์